วันนี้ผมว่าเรามีความอดทนระดับหนึ่งนะประชาชนก็อดทนได้ระดับหนึ่งแต่เราโดนกระทำมาตลอดแล้วเหมือนกับว่ารัฐบาลเองก็ช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งช้าเขาสองก้าวตลอดเหมือนเราโดนกระทำตลอดเวลาต้องยอมถึงขนาดไหนต้องทนถึงแค่ไหน
ก็คือ อืม
คิดว่าถ้าถ้าถามส่วนตัวก็คือว่าก็รอถึงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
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 เออก็รอถึงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ฮะ
ตอนนั้นแหละแต่ใช้อารมณ์ในการจัดการไม่ได้
ซึ่ง อืม
ครับ
ในทางการทูตเพราะสุดท้ายเรากลายเป็นได้โง่เอง
อืม
เขาต้องการอะไรที่เขาทำเขาต้องการอะไร
ก็นี่ไงเราถึงต้องรู้
ฟังคลิป สัมภาษณ์หรือว่าสนทนากันใน ในรายการนี้ผมก็มองว่ามันก็หาเรื่องกันชัดๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ที่ทำหน้าที่พิธีกรอาจจะหลงบทบาทตัวเองนึกว่าเป็นผู้ที่จะมาโขกสับผู้ร่วมรายการหรือว่าแขกรับเชิญที่มาออกรายการครับ เพราะว่าคำพูดคำจาคำสัมภาษณ์คำถามในแต่ละครั้งนี่มันมันมันเหมือนกับไม่ใช่คำถามคำพูดที่มาจากผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกร แต่เหมือนกับว่าทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะมาโขกสับหรือว่าไล่ต้อนไล่บี้ ผู้ที่มาร่วมรายการหรือว่าแขกรับเชิญครับเช่นประโยคง่ายๆที่บอกว่า รัฐบาลไม่รู้หรือว่าเขาต้องการอะไร
เขาต้องการอะไรที่เขาทำเขาต้องการอะไร
ก็นี่ไงเราถึงต้องรู้ไงเราถึงจะตอบตอบโต้ได้
ฮะ
แล้วรัฐบาลไม่รู้หรอครับเขาต้องการอะไร
ยังไม่รู้ไม่ใช่พ่อฮุนเซนนี่
อ้าว
อ่าเพราะตอนนี้มันก็
คำว่ารัฐบาลไม่รู้หรือว่ารัฐบาลกัมพูชาต้องการอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่คิดว่าคนที่มีสมองจะถามคำถามประโยคนี้ คือมันคนละประเทศกันแม้กระทั่งว่าคนในครอบครัวเดียวกันก็ยังไม่รู้หรอกว่าคนอีกคนหนึ่งเขาต้องการอะไร แล้วรัฐบาลแต่ละรัฐบาลแต่ละประเทศเขา มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะไปรู้รู้ว่าส่วนลึกๆแล้วเขาต้องการอะไร แม้กระทั่งว่าบางคนบางรัฐบาลอาจจะวิเคราะห์ได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาต้องการอะไรแต่มันก็จะมีคนไม่ยอมรับอยู่นั่นแหละว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดรัฐบาลคิดนั้นมันถูกต้องหรือไม่ ผมอยากจะเสนอไว้ตรงนี้ว่าการที่รัฐบาลกัมพูชาเขาดิ้นรนขนาดนี้ก็คือรัฐบาลไทย จะทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ของกัมพูชานั่นแหละครับเสนอไว้อย่างนี้คนที่ไม่เชื่อไม่ชอบก็จะบอกว่าไปกล่าวหาไปกล่าวร้ายไปว่าร้ายเขานั่นแหละครับ ก็อยากจะบอกว่า ผู้ที่ทำหน้าที่พิธีกรในรายการนี้ไม่เหมาะสมที่จะทำหน้าที่พิธีกรต่อไปเลยครับฝาก เป็นข้อคิดเห็นไว้ประมาณนี้ ส่วนผู้ที่จะจ้างต่อหรือว่าเจ้าของรายการหรือว่าครีเอเตอร์ ของรายการนี้จะว่าอย่างไรก็สุดแท้ครับแต่ผมมองว่าพิธีกรหรือว่าผู้ที่ได้รับการกล่าวอ้างว่าเป็นพิธีกรในรายการนี้ทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นพิธีกรเป็นสื่อมวลชน จรรยาบรรณวิชาชีพในแขนงนี้ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
คือมันอยู่ที่
เออ
เออ
อ่ะ
ถ้าเป็นพ่อฮุนเซนอะไรก็รู้สิ
ไม่ใช่รัฐบาลจะไม่รู้อะไรเลยเหรอครับก็เห็นสนิทกันมาก คุณต้องรู้สิว่าเขาต้องการอะไรสิ่งที่เขาทำเขาต้องการอะไรคุณต้องรู้
นี่แหม นี่ชักหาเรื่องแล้วนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้หาเรื่องครับคือถ้ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลยอ่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศต่อ
ใครบอกว่าไม่รู้เรื่องอ่ะก็ถามในสิ่งที่รู้สิ
เอาก็ผมผมถามพี่อะพี่บอกไม่รู้
ณตอนอ่าตอนนี้
คำถามที่ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่คำถามที่รู้ก็จะตอบให้ฟัง
เอ้า เขาทำเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรรัฐบาลไม่รู้หรอครับ
มันอยู่ระหว่างการให้เหตุผลไงล่ะเพื่อจะวางจุดยืนที่เหมาะสม
แล้วใช้เวลาหายผลอีกนานแค่ไหนครับ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ไงล่ะ
เราจะโต้ตอบเขาอีกนานแค่ไหน
ก็
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
คือพรุ่งนี้
tomorrow
อ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีจะ
โอเค
tomorrow
ต่อต่อ
แล้วพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ทำไงหรือเราวันนี้เราไม่ควรพูดตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นแบบว่าจะเป็นความลับจะรั่วไหล
tomorrow อ่า บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ทางเลือกของเรา
ครับ
ฮะ
เข้ามาอยู่ในสิ่งที่ศัตรูเขาจะหยิบไปได้ยกเว้นน็อตจะเอาไปบอกเขาเพราะนั้นเนี่ย
โอเค เข้าใจ ผมคงไม่บอกผมไม่มีเบอร์เขาพี่
ไม่เป็นไรหาให้ก็ได้
ครับ
แต่พูดที่ถูกเรื่องแล้วกัน
ครับ